เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ ยังมีผู้คนในโลกนี้ที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์มือถือ ผู้คนพวกนี้คือชนเผ่าที่ตัดขาดจากโลกาภิวัตน์อย่างสมบูรณ์ และไม่ยินดีต้อนรับบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาในพื้นที่เกาะของพวกเขา วันนี้ POCKA จะขออาสาพาทุกท่านไปรู้จักกับชนเผ่าเซนติเนล นับเป็นข่าวที่สร้างความตะลึงให้กับคนทั้งโลกเป็นอย่างยิ่ง จากการที่จอห์นอาร์เลนชาวหนุ่มอเมริกันวัย 27 ปี พยายามเข้าไปเผยแพร่ศาสนาบนเกาะเซนติเนล แต่กลับถูกชาวเซนติเนลสังหารด้วยธนูจนเสียชีวิตที่ชายหาด เกาะเซนติเนลเหนือ เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะอันดามัน ในอ่าวเบงกอลที่ตั้งอยู่ระหว่างเมียนมาและอินเดีย เกาะแห่งนี้คือที่อยู่ของชนเผ่า sentinelese ที่เป็นปรปักษ์กับคนภายนอก และการติดต่อกับโลกภายนอก และเกาะนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่จะแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้ยากมากที่สุดในโลก เกาะเซนติเนลเปรียบเหมือนดินแดนสนธยา แม้ชาวโลกจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของเกาะนี้ แต่ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับชาวเกาะหรือชาวเซนติเนลน้อยมาก เนื่องจากที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถเข้าไปทำการสำรวจเกาะแห่งนี้ได้อย่างจริงจัง โดยเอกสารหลายๆชิ้นในยุคโบราณ ระบุถึงความดุร้ายของชาวพื้นเมืองบนเกาะเซนติเนล อย่างบันทึกของมาโคโปโล นักเดินทางชาวอิตาลี ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 13-14 ได้กล่าวถึงชาวเซนติเนลว่า เป็นชนเผ่าที่โหดที่สุด และกินทุกอย่างที่เขาสามารถจับได้ โดยเกาะเซนติเนลนั้น เป็นเกาะเล็กๆที่มีเนื้อที่ประมาณ 32,000 ไร่ อยู่ในเขตปกครองของอินเดีย ใกล้กับเกาะอันดามัน และเกาะนิโคบาร์ คาดว่ามีประชากรประมาณ 50-150 คน ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับตำนานของชนเผ่าแห่งนี้ ภาษาที่ใช้พูด รวมถึงพฤติกรรม และวัฒนธรรมของชนเผ่านี้ เพราะชนเผ่านี้มักจะหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า รวมทั้งไม่มีใครรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอีกด้วย ที่พอจะรู้มาบ้างก็คือ การดำเนินชีวิตของพวกเขายังอยู่ในยุคหิน อาศัยการล่าสัตว์ จับปลา เก็บของป่า ซึ่งหาได้จากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติ ทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องเพาะปลูก หรือเลี้ยงสัตว์ เป็นวิถีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่คาดว่าสืบทอดกันมากว่าประมาณ 50,000 ปี โดยแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ในยุคล่าอาณานิคม หลายชาติในยุโรปบุกเข้ายึดดินแดนต่างๆทั่วโลก แม้แต่อินเดียก็เคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ในช่วงศตวรรษที่ 19 อังกฤษก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับเกาะเซนติเนลมากนัก ยังคงปล่อยให้ชาวเซนติเนลดำเนินการใช้ชีวิตอย่างอิสระและเอกเทศต่อไป และเมื่ออินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษแล้ว ทางการก็พยายามจะเข้าไปติดต่อในเกาะเซนติเนลหลายครั้ง แต่ก็ต้องพบกับการต้อนรับที่ดุเดือดและดุดัน ด้วยลูกธนูราวห่าฝน จึงได้แต่นำสิ่งของที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ วางไว้บนชายหาด เพื่อแสดงถึงความเป็นมิตร มีเรื่องราวบอกเล่าหลายเรื่องราว ที่น่ากลัวเกี่ยวกับชนเผ่า sentinelese คนที่รอดชีวิตกลับมาได้ ไม่บาดเจ็บสาหัสก็ถึงตาย ก็ต่างมีความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ในปีพ.ศ. 2524 ก็เกิดเหตุการณ์สุดระทึก เมื่อเรือของปานามาได้หลงเข้ามายังเกาะแห่งนี้ และก็เป็นเหมือนอย่างที่ผ่านมา นั่นก็คือถูกชาวเซนติเนลต้อนรับด้วยลูกธนูจำนวนมาก ทั้งหมดจึงต้องหลบซ่อนอยู่ในเรือกว่าหลายสัปดาห์ จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือออกจากพื้นที่ได้อย่างทุลักทุเล ซึ่งซากเรือลำดังกล่าว ก็ยังปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้ ในปีพ.ศ. 2439 นักโทษที่ลงเรือหลบหนีจากคุกอังกฤษ ในหมู่เกาะอันดามัน นักโทษรายนี้ได้แวะบนเกาะชายฝั่งเซนติเนลเหนือ อีกไม่กี่วันต่อมา บรรดาผู้คุม และผู้ติดตามที่ตามหานักโทษ ก็พบศพนักโทษชาย ที่มีร่องรอยถูกเชือดคอและยิงด้วยธนู ในปีพ.ศ. 2517 มีกลุ่มนักถ่ายทำสารคดี ที่เรารู้จักกันในชื่อ National Geographic พร้อมทั้งกองกำลังติดอาวุธ เดินทางไปยังเกาะแห่งนี้ เพื่อถ่ายทำสารคดีชนเผ่า ก็มีการผูกมิตรด้วยการมอบหม้อ ไห กระทะ ตุ๊กตา มะพร้าว และหมูตัวเป็นๆ แต่ก็ไม่มีผลใดๆ เพราะชนเผ่านี้ต่างยิงธนูและปาหอกเข้าใส่ตลอดเวลา จนทำให้ผู้อำนวยการสร้างสารคดีเรื่องนี้ ถูกยิงด้วยธนูยาว 8 ฟุต ปักบนท่อนขาข้างซ้ายของเขา แม้ว่าการถูกยิงเช่นนั้นไม่ถึงกับตาย แต่ก็ต้องยุติการถ่ายทำสารคดีทั้งหมด ทำให้โครงการดังกล่าวเป็นอันต้องล้มเลิกไป และเมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกำลังแล่นออกจากเกาะ เมื่อทุกคนต่างหันกลับไปมองด้านหลัง จึงพบว่าชาวเกาะได้ฉีกตุ๊กตาออกเป็นชิ้นๆ รวมทั้งหมูตัวเป็นๆ แล้วต่างฝังของขวัญทั้งหมดลงบนพื้นดิน พร้อมกับถือธนู หอก และอาวุธ โห่ร้องด้วยความดีใจ ที่ได้ขับไล่ผู้ลุกลานออกไปจากเกาะแห่งนี้ได้ ปัจจุบัน อินเดียได้ประกาศให้เซนติเนลเหนือ เป็นเขตหวงห้าม ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปอย่างเด็ดขาด แต่ถึงกระนั้น ในปีพ.ศ. 2549 ก็มีชาวประมงอินเดีย2ราย ลุกล้ำเข้าไป จนถูกฆ่าตายที่ชายหาดดังกล่าว และล่าสุด ก็คือในกรณีของจอห์นอาเลนเชา ที่มีรายงานว่า ก่อนหน้านั้นเขาพยายามเข้าไปบนเกาะแห่งนี้ถึง2ครั้ง และก็ถูกระดมยิงด้วยธนู แต่ก็รอดมาได้ จนกระทั่งมาเสียชีวิตลง ในการพยายามเข้าไปในครั้งที่3 และยังไม่สามารถนำศพของเขาออกมาได้จนถึงทุกวันนี้